นี่นะ น้องไปไม่เอาไปน่ารัก
สวย
สวยสวยสวย
คุณมีแว่นด้วยอ่ะ
มีแว่นดิงานอะไรวันนี้
OCuSOFT ค่ะ พี่แม่สวัสดีค่ะ คิดถึงหรือเปล่าคะ
คิดถึงมาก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 
ถ้าเข้าเราถ้าเข้าไม่ได้ยังไงก็บอกว่าตากล้องน้องเบลไปเลยนะคะ
โอเคดีแล้วใช่ไหม
โอเคแล้วค่ะ
หายดีแล้วใช่ไหม
โอเคมาก
ดีมาก
ลงเลยเหรอ โอเคเราเริ่มเลยไหมคะเนี่ย เรา
ชื่อเหรอ
ป้ายไฟตัวเองคือไฟดับไปแล้วอะ
มันไม่ติดอ่ะพอแล้ว
ฮะ
พอแล้วมันไม่ติด
ไม่ติด
ไม่ได้ใช้งานนาน
เข้าใจได้ รับบทนางไลติ้งหนึ่ง
ถามจริงว่ามองถนัดไหม
ไม่ถนัดเลย เมื่อกี้จะสะดุดขาตัวเองออกอยู่
แล้วเธอจะเดินไปก่อนใช่ปะ
แต่เธอจะโดนเซ็นเซอร์ประตูตลอดเวลาไม่ได้
คนจะได้ถ่ายออกมาได้อย่างสะดวก ไม่ออกงานนานเรารู้สึกทำตัวไม่ถูก
เพราะอาหารทุกวันนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดฟันให้ดี
เอ้ยรถไฟฟ้ามา รถไฟฟ้ามา
ไหนวะนะ
นั่นน่ะหน้าเบลเมื่อกี้
ถ่ายตรงนี้สวยกว่า
มันพอดี
ไม่เมื่อกี้รถไฟฟ้ามาพอดีเป็นหน้าเบล
ก็มันถ่ายไม่ทันแต่พี่พาย
ไม่เข้าใจ มาเลยค่ะ เชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเบลล่าด้วยค่ะพรีเซนเตอร์ของ OCuSOFT นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันนะคะ คำถามแรกเลยนะคะ ต้องขออนุญาตถามก่อนเลยค่ะว่าความรู้สึกที่วันนี้ได้มารับบทบาทใหม่กับการเป็นพรีเซนเตอร์ของ OCuSOFT ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีท่านผู้บริหารนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ สื่อมวลชนทุกคนแล้วก็แฟนๆทุกคนนะคะที่มาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็คำถามต่อไปนะคะ รู้สึกยังไงที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ OCuSOFT ใช่ไหมคะ เพิ่งทราบมาว่าอันเนี้ยเป็นครั้งแรกของเขาด้วยที่ใช้พรีเซนเตอร์และเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ ทางผู้บริหารเลือกเบลก็ดีใจด้วยแล้วก็ทั้งดีใจที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเป็นแบรนด์ทำความสะอาดขอบตาอันดับหนึ่งของอเมริกา เรื่องของคุณภาพหรืออะไรต่างๆ ก็คือไม่ต้องพูดถึงเราไว้ใจได้อยู่แล้วถูกใช่ไหมคะ แล้วก็ดีใจด้วยที่วันนี้นะคะ จะได้มาแชร์ประสบการณ์ค่ะ แล้วก็วิถีชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันแบบใหม่ของคนไทยจะต้องเปลี่ยนไปในวันนี้ค่ะ
แน่นอนค่ะ และนี่ก็คือผู้นำเทรนด์นะคะ ที่จะมาบอกทุกคนว่าต่อจากนี้ไปอ่ะการใช้ชีวิตของเราต้องเป็นแบบ new normal แล้วนะคะ งงไหมคะตอนที่เขาส่งแบบสอบถามไปให้
งง จะบอกว่างงแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ย จะมีผลิตภัณฑ์อะไรออกมาแล้วคือเบลเป็นคนซีเรียสเรื่องตามากเพราะว่าใช้ตาในการทำงานตลอดเวลาอยู่แล้วอะค่ะแล้วพอตอบคำถามไปเสร็จปุ๊บได้ผลิตภัณฑ์มาก็ใช้ค่ะ
ต้องตอบก่อนด้วยนะคะ ถ้าไม่ตอบจะไม่ส่งผลิตภัณฑ์ให้
ถูกต้องค่ะ มันเป็นอะไรที่พอเราได้ใช้เข้าไปจริงๆแล้วแบบเฮ้ย เราเห็นความแตกต่างอะเราเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยว่าจากตาเราที่บางทีมันจะมีเคืองๆตื่นเช้ามาตาไม่สดใสแบบเหมือนมันไม่สดชื่นนะคะมันสดชื่นขึ้นแล้วเหมือนตาเราก็คือสู้แสงสู้ไฟอะไรได้มากขึ้นเบลเป็นคนช่างสังเกตอยู่แล้วไงคะแต่แค่นั้นไม่พอเบลไปหาหมอค่ะ เบลไปหาหมอเพื่อ
คือจากตอนแรกเนี่ยได้รับแบบสอบถามมาความจริงจังของการใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเพิ่ม up level ขึ้นทันทีนะคะ เธอไม่สามารถตอบได้เธอไปถามคุณหมอค่ะ ถามว่า
เบลไม่อยากจะคิดไปเองไงเบลก็เลยไปหาคุณหมอเลยซึ่งเป็นคุณหมอที่มาวันนี้ด้วยนะคะเบลก็แบบไปเช็คเลยค่ะว่าตาเบลเป็นยังไงบ้างซึ่งคุณหมอเขาบอกว่าน่าเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเบลเป็นนักแสดงเบลต้องแต่งหน้าคือใช้ตาเจอฝุ่นมลภาวะอะไรต่างๆคือเจอตลอดแต่ว่าตาเบลอะสะอาดมากไม่มีในเรื่องของแบบคราบหรืออะไรแบบนี้ค่ะทำยังไงคุณหมอก็ยังถามทำยังไงเบลก็เลยบอกว่าใช้ OCuSOFT ทุกวัน
ก็ไปขายของคุณหมอต่ออีก
ใช้ OCuSOFT ทุกวันเช้าเย็นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คือ
เช้าเย็นเลยเหรอคะ
เช้าเย็นค่ะ
อืม
ตื่นเช้ามาก็คือใช้เลยก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังจากล้างหน้าก็จะปิดท้ายด้วยการใช้ OCuSOFT
แล้วถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามแล้วกันนะคะ คุณหมอคะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าดิฉันอยากจะใช้ OCuSOFT บ้าง เมื่อไหร่เราต้องใช้ OCuSOFT แบบปกติ แล้วเมื่อไหร่เป็น OCuSOFT Plus คะ
ค่ะก็ OCuSOFT ปกติก็ใช้ในทุกๆวันในชีวิตประจำวันที่เราใช้ชีวิตอย่างเงี้ยแหละค่ะเราออกมาเราเจอมลภาวะหรือว่ามันคล้ายๆว่าเราไม่ได้ฟันผุแต่เรายังต้องแปรงฟันทุกวันอันนี้ก็เช่นเดียวกันเหมือนกันค่ะเราอาบน้ำทุกวันเราแปรงฟันทุกวันแล้วเราก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดขอบตาทุกวันเพราะว่าอย่าลืมว่าเราหลับตาพักเขาแค่ประมาณ 6-8 ชั่วโมงต่อวันนอกนั้นคือเขาจะต้องสู้กับอะไรต่างๆเยอะมากเรื่องความสะอาดสำคัญเป็นที่หนึ่งค่ะก็ใช้ OCuSOFT สูตรปกติคือสูตรสีน้ำเงินในทุกๆวันแต่ว่าคือถ้าเราเริ่มจะมีภาวะที่แบบเคืองตาอาจจะมีตุ่มหรือว่ามีการระคายเคืองก็ใช้ OCuSOFT Plus ค่ะอันนั้นจะเป็นตัวที่ไม่ต้องล้างออกเลยแล้วก็ช่วยดูแลได้ดียิ่งขึ้น
เชื่อไหมคะว่าโดยปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราจะสัมภาษณ์พรีเซนเตอร์เนี่ย ทีมงานจะต้องมีเขียนเอาไว้ในสคริปต์ว่าเดี๋ยวถ้าพรีเซนเตอร์เขาลืมเนี่ยให้ช่วยพูด แต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่ไม่ต้องเขียนอะไรเลย เพราะว่า OCuSOFT เนี่ยได้ทำการทำแบบสอบถามและทดสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าผ่าน และนี่ก็คือพรีเซนเตอร์ของ OCuSOFT ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พูดถึง TVC บ้างดีกว่านะคะ ภาพยนตร์โฆษณาเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าน่ารักมากๆเล่าถึงบรรยากาศการทำงานแล้วก็เบื้องหลังสักนิดนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่สนุกมากไม่ได้ทำอะไรแบบนี้แบบปกติอะค่ะเช่นย้อนไปในยุคที่ยังไม่มีการอาบน้ำก็จะแต่งเป็นแบบมีความอียิปต์ย้อนไปในยุคที่ยังไม่มีการแปรงฟันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นนาง แบบว่าโดนกำลังอาบน้ำแบบทำไมจะต้องแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตัดมาที่ยุคปัจจุบันซึ่งมันก็ได้เปลี่ยนหลายลุคแล้วเบลรู้สึกว่าโฆษณาจะถูกพูดถึงอ่ะมันต้องมีกิมมิคแบบนี้แหละก็แบบถ่ายไปสนุกไปแล้วก็ได้ทำอะไรที่มันค่อนข้างแปลกใหม่รวมถึงได้แชร์ในสิ่งที่แบบเราได้ลองใช้มาแล้วแล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจ แล้วเรื่องจริงค่ะเพราะว่าในวันที่ถ่ายอ่ะเบลอ่ะจะต้องจ้องเข้าไปในไฟเพราะว่าตาไอ้ที่เป็น close up คือตาของเบลจริงๆนะคะเขาก็บอกว่าถ้าไม่ไหวก็กระพริบนะเบลก็แบบลืมตาไปจนเขาถ่ายเสร็จอะค่ะแล้วเบลก็แบบไม่ต้องกระพริบสักครั้งนึงเลยเพราะว่าเหมือน ด้วยความที่พอตาสะอาดปุ๊บพวกน้ำตาพวกไขมันอะไรที่มันจะมาหล่อเลี้ยงตาของเราอะมันจะออกมาได้สะดวกไงคะเพราะว่าเราไม่มีอะไรมาแบบสกปรกอยู่ข้างหน้ามันไม่มีอะไรมาบังตาก็แข็งแรงแบบสู้แสงได้
เข้าใจทีมงาน OCuSOFT แล้วนะคะ ที่ส่งผลิตภัณฑ์ให้ใช้ เพื่อเป็นการเตรียมการสำหรับการถ่ายภาพยนตร์โฆษณานั่นเองนะคะ
ฝากผลิตภัณฑ์ OCuSOFT ด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดขอบตาค่ะใช้ทุกวันเช้าเย็นใช้ง่ายมากนะคะแค่เพิ่มขั้นตอนมาประมาณ1นาทีเท่านั้นเองค่ะเบลก็แบบบีบเข้าไปบนมือใช่ไหมคะเบลจะใช้สูตรที่เป็นโฟมก็จะบีบเข้าไปตรงปลายนิ้วมือแล้วก็ถูถูถูข้างละ30วิรวมแล้ว1นาทีเท่านั้นต่อวันก็คือเช้าเย็นรวมเป็น2นาทีเท่านั้นนะคะเรามาดูแลดวงตาของเรากันเถอะนะคะตอนนี้มันเป็นยุคใหม่แล้วที่เราจะต้องมาเจอกับทั้งฝุ่นทั้ง PM 2.5 มลภาวะอะไรต่างๆ เรามาดูแลดวงตาที่เรารักกันเลยดีกว่าค่ะด้วย OCuSOFT นะคะ ฝากด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเบลล่าด้วยค่ะ อันด้วยนะคะ A new normal for your everyday life กับผลิตภัณฑ์ OCuSOFTLidScrub ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดขอบตาแบรนด์อันดับหนึ่งจากอเมริกาค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ